ไปแล้ว
กำลังจะไปเปิดหน้ายางค่ะ
กับอันนี้แทนทางที่เราว่าในคาราบาว
ดูค่ะว่าสวนยางห่างจากบ้านแค่ไหน
โอ้โหทำให้ไอคาราบาวเป็นว่า
ไปขวา เราไม่เห็นไป พี่เคไปกรีดยางด้วยนะคะ วางใจตัดหน้า นี่มาทำการเปิดหน้ายางนะคะ เพื่อเตรียมตัวกรีด หลังจากที่พักหน้ายางไปช่วงมีนาเมษาเนาะประมาณนั้น นี่ก็คือมือใหม่นะคะ ออกตัวไว้ก่อน จะผิดจะถูกยังไง ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญเห็นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะนี่ค่ะเฮ้ยคนจากคนไม่เคยทำได้แค่นี้ก็โอเคล่ะ
เนี่ย เสื้อหนูมันหนาไง
อ่าสามร้อยต้นนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิบต้น speed นิดนึง
speed เป็นยังไงพี่ถามหน่อย
speed เนี่ยค่ะ กระโปะกระปอกกระโปะยังงีก็งออยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ไม่ได้ทำอะค่ะไม่พักไปมันก็นั่นอ้าวทำไมต้นนี้มีสองกระโปะล่ะคะ
ไม่มันไว้เปลี่ยนไงคะ
อ๋อเหรอ
ที่ใช่มันมีไว้เปลี่ยนได้
อ๋อทุกต้นมีสองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ ถ้าไม่หายก็คือมีสองค่ะถ้าหายก็คือจะไม่มี
อืม ว้าวผ่านผ่านผ่านศึกมาเยอะเหมือนกันนะคะต้นนี้
ก็ มีดก็น่าจะประมาณสิบกว่าคนแล้วมั้งคะ
อืม นี้เราจะไม่ไม่พูดถึงคนที่เขาผ่านไปแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
เราจะ
แต่ไม่ได้พูดถึงแต่พูดถึงแล้วว่าไม่ใช่เราไม่ใช่คนแรก
อืม ใช่
เราอาจจะทำไม่ดีเท่าเขาใช่
แต่มันเป็นครั้งแรกของเราค่ะ
มีดก็ไม่คมนะคะ
ระวังปวดเอวนะเออพระลูกทำถูกแล้วก็คือเอี้ยวเอี้ยวตัวเราจริงๆมันต้องอันนี้มันต่ำเนาะแต่ถ้าสูงต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมลุงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้
ใช่มันต่ำ ค่ะ
หนูดูในคลิป นี่จะเป็นคลิปสั้นๆของของศิษย์ไก่โต้ง Channel นะคะ เอาแบบไม่ต้องตัดต่อเลย
เรียวๆค่ะ
เรียว
แล้วก็ดูด้วยนะคะว่า คนกรีดยางจะผอมลงไหม
ๆอ่า ลองดูค่ะจากเท่าไหร่ร้อยโลปะคะ
เก้าสิบสี่ค่ะ
เก้าสิบสี่ ก็มีความสุขดีนะป้า
เริ่ม อ่า
แบบเนี้ย
ก็คือเราไม่ต้องดิ้นรน
ก็ดิ้นนิดนึง แต่ว่าเราแค่ไม่ต้องกดดันตัวเอง
ใช่นี่แค่ประมาณ กี่ต้น
กี่ต้นเนี่ย
หนึ่งสองสามหกแปดต้นนะคะ
แปดต้นได้กี่แคลอรี่แล้วคะ
น่าจะสองร้อย
ไม่ใช่เพราะอะไรนะเสื้อ
เพื่อ
อะท่านี้ทำไงทำไง
อ๋อ
กี่ที่ถูกต้องต้องทำไง อันนี้อยู่พอดีตัวเองอย่าไปไม่ต้องเก่งมากใช่ไหมถอยหลัง
อันนี้
ขาขาขาพับมาเลยอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่า
วิธีที่ถูกต้องจะได้ไม่ปวดเอว
แต่เออพอดีว่าคนกรีดน้ำหนักเยอะค่ะ มันพับหนึ่งเขาไม่ได้
อ๋อ
อันนี้พี่จอยนี่คือต้นยางที่สมบูรณ์นะเห็นไหม
ว้าวอย่างนี้เหรอคะ
ปุ๊บน้ำยางจะมาเลยใช่ค่ะ
หูยสวยงามมากค่ะ ต่อนะคะทำไปปรับแต่งกระโปไปนะคะเอาไม่ใช่เขาเรียกกระโปหรือกระโปเอากระโปก <laughs> กระโป
สวัสดีครับแม่จอยครับ
อะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องถ่ายที่วันประเริมด้วย
ครับ วันนี้เรามาทำอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อย
วันนี้ ฮะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
แล้วมากรีดยางแล้วก็ไปบ้านมาบ้านป้าเริ่ม เพราะสาเหตุที่ผมมาบ้านป้าเริ่มก็คือ ผมมาดูแมวทั้งหมา
ก็เริ่มไม่แน่ใจว่าจะอยู่เปล่าแล้วแม่ก็
ก็
ต้องอยู่เป็นเพื่อนคุณป้าลูก
ผมไปดูเพื่อความแน่ใจว่าหมามัน มันโตเหมือนในเฟซจริงไหม
เคก็เดินไปสิ เดินไปไก่เจ้าเพื่อนเพื่อนๆเคอะ
ฮะ
ไปไหนแล้วพวกเพื่อนเคไปไหนแล้วล่ะสามตัวนั้นอะ
อ๋อ มันไปเที่ยว
อ่าไม่ไปกับมันอะมันจะได้ถ้าอย่างเงี้ยมีเพื่อนไปไปบ้านได้ไปหาคุณย่าได้ เคเคอย่าใกล้คุณป้าเกินไปลูกอะหลบคุณป้าก่อน
เออ คุณคุณย่าอยู่นะคุณย่าเลี้ยงควายอยู่
คุณย่าน่าจะอยู่บ้าน
พี่ก็เดินไปเลยสิลูก
เดินไปเลยไปเดินไปทางถนนนะ
ใช่แต่ผมกลัวกลัวไอ้นั่นอะ
กลัวใคร
กลัว
วันนี้ตั้ง target ไว้ไว้กี่ต้นคะหรือว่าเป็นเป็น
ว่าจะสักยี่สิบต้น
ยี่สิบต้น ถึงชั่วโมงไหมคะ
ไม่ถึงหรอกค่ะโอ้ น่าจะชั่วโมงอยู่นะ
ไหนดูผลงานซิเริ่มโปรแล้วนะ แล้วแต่นะตอนนี้มันยังไม่ค่อยออก นี่เปิดไว้
ได้ ไม่หนูกลัว คุณไม่ได้ใส่ขายาวมาไง
ไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆหนูไม่ไหวหนูจะบอก เพราะเราแค่วันนี้มาถ่ายคลิป มาเปิดเขาเรียกเป็นเลิกงามยามดี อือหือมันใช่อ่ะ
ไหน
เอาไหนพี่กำลังจะถ่าย
อ๋อแป๊บนึง
อืมต่อไปป้าลุงก็จะเหมาเหมาสวนนะคะกรีดคนเดียว <laughs> หนึ่งพันต้น ไม่ต้องขายแล้วอาหารอะหนูว่า
ถ้าถ้าสามารถทำได้จริงๆก็จะเลิกขายอาหารเลยค่ะ
จริงเพราะว่ามันอยู่กับต้นไม้มันไม่ปวดหัวเนาะแต่ว่าละหน้าฝนน่าจะลำบากอยู่
ช่วยกันฝนมีค่ะ
เจอกันฝนมีแฉะๆช่ำๆแฉะๆใช่ไหมคะ
ทำไปเรื่อย
ต่อไปต้องเอากระไดขึ้นมาปีนไหม
ๆอืม
กรีดข้างบน
มันมีหลายทางที่เรายังไม่ได้ทำ
อ๋อ
สูงสุดที่หนูทำคือหนูยืนไม่ถึงไม่รู้ใครกรีดเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษมากเลย
เออเขาอาจจะสูงก็ได้
จริงเหรอ
ใช่ เริ่มยิ่งเริ่มสูงอาจจะเหนื่อยครั้งแรกแต่ต่อไปเราจะสบาย
ก็ใช่แต่ว่า พี่งงว่าเขาปีนขึ้นไปกรีดได้ไง
ขาสูงเอากระไดมาปีน
มันไม่ค่อยไหลใช่ไหม
ลูกตะแดง งานอะไรก็ทำได้หมด
ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้นะคะ
อืมโอ้ต้นนี้ต้นใหญ่มาก เท่ากับใหญ่กว่าขาหนูอีก
เห็นไหมเขากรีดอะเมื่อเช้าหนูเนี่ยพี่จอยหนูต้องทำอย่างเงี้ย
อืม เออฮะ
เขาเป็นความสามารถพิเศษมากเลย
ลูกฉันถึงไหนแล้วเนี่ย
อืมอยู่ไหนแล้ว
บ้านคุณย่า
ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะคะไม่เคยเป็นเป็นมาแต่เกิด อันนี้สวยมาก
โอ้ เปิดปุ๊บยางมาเลยค่ะ
นี่บุ๊
นี่กะกะจะเปิดให้มันไหลเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ หนูกะว่าจะเอารวดเดียวเลยเต็มกเต็มนี่เลย ไม่หรอกเพราะว่าหนูมีดหนูไม่ค่อยคมไง
เนี่ยป้าลุงพอกุดกรีดแล้วป้าลุงก็จะรู้แล้วว่าต้องต้องต้องทำมีดแค่ไหน ถ้ามันคม เพราะเรารู้ว่าขนาดนี้มันยังไม่แค่นี้เลย เคเค
มันไม่มีลิ่มเหมือนทำไงอ๋อนี่ลิ่มอยู่นะเนี่ยเหตุผลที่เขาต้องมาเอาลิ่ม
เคเค
เลี้ยงก็มาเราก็ไม่ใช่หรอก
ก็เริ่มมาเอาไม่ใช่ช่าง
ไม่ใช่ ไปดูลูกก่อนไหม?
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กุ๊กก้ากระทะด้ามครับ เช่นเคยครับ วันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวให้ดูครับ วันนี้หนีโควิดมากรีดยางที่บึงกาฬนะครับ ฝึกกรีดยาง
ลองหันไปฝั่งนู้นสิครับ
นะครับ
ลองหันไปฝั่งนู้นสิครับ
เพิ่งกรีดได้สองวัน วันนี้วันที่สอง นี่นะครับไอยางของพี่สาวก็มีคนอื่นเขา
อ่ะ
กรีดไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
อ่ะ อ่ะนะ
ดูเข้าถึง
นะ
แกนในมันเลย
สองไม่นี่กันนะ
หลังจากพักหน้ายางมาหนึ่งเดือน วันนี้เป็นวันที่สองครับ อันนี้ก็ไปร่ำไปเรียนมาจากครูบาอาจารย์นะครับ อาจจะ โอ้ เข้าลึกไป อาจจะมีผิดบ้างนะครับ สงสัยจะผิดมากกว่าถูกนะครับ มือใหม่ มือใหม่ครับ อันนี้คือหน้ายางมันพักมานานแล้ว เอาเขาบอกว่ามันกรีดยาก อันนี้กรีดหน้ายางนะครับ เขาบอกว่าเปิดหน้ายาง เขาสอนว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็ดู กรีดไม่เป็นนี่คือครั้งแรกในชีวิตครับ ก็ต้องลองเพราะว่าอยู่กรุงเทพไม่ได้โควิดเล่นงาน
รอบสามแล้วนะคะ
รอบสามแล้วครับ ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่บนสวนยาง ต้นนี้ตายแล้ว
ทำไมไม่เอาคนละแถวเลยอะ
แถวเดียวนี่แหละ จะได้อยู่ใกล้ๆกัน มือใหม่นี่กลัวนะครับ
ให้มีเพื่อน
มือใหม่มีเพื่อน
อันนั้น
โอ้โห ต้นนี้กระปูด กระปูดกระเป๋า
พี่ก้าอันนั้นหนู หนูกรีดไม่ได้อันนั้นมีดหนูไม่เข้ามีดหนูไม่คม
โอ้ยมันเป็นกระปุกกระเป๋าอะไร
เคอย่าไปนั่งกับน้อง
เดือยจะหักหรือเปล่าเนี่ย ยิงไม่ใช่มืออาชีพอยู่ เป็นมือสมัครเล่น โอ้โหยกรีดไว้ซะสูงเลยแล้วเราก็กรีดไม่เป็นด้วย เขาบอกว่าดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ ดึงลงมาเอาขึ้นอ๋ออ๋อน่าจะพอได้อยู่ลงมานี่ปั๊บ โอเค อันนี้เปิดหน้ายางไว้นะครับเปิดหน้ายางไว้
โอ้ ของเซฟ ของเซฟลุงนี่
เอาเขาบอกว่าต้องเปิดหน้ายางสักสองสามรอบมันถึงจะไหลปกติ เปิดมาวันนี้วันที่สองโอ้โหเหลืออีกนู่นสุดลูกหูลูกตา
กี่ร้อยกี่ร้อยต้น
สามร้อยได้ไหม
จำไม่ได้ทั้งหมดนี่มันแปดไร่อะ
แกบอกแบ่งกันคนละสามร้อย
เนอะผมก็ไม่ได้นับต้องถามเจ้าของสวนเขาเจ้าของสวนใจดี ให้มากรีดยาง
เดี๋ยววันนี้จะลงแบบไม่ตัดเลยนะคะ ทำหน้าปกให้อย่างเดียว
เออเออมีมดด้วยฮะต้นยาง
ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ดูเวลาให้หน่อย
อืมโอ้โทรศัพท์ผมแบตหมด
ประมาณเกือบหกหกโมงแล้วมั้งพอมาก็ห้ากว่าแล้ว
น่าจะหกโมงกว่าแล้วค่ะ
โหชั่วโมงหนึ่งได้กี่แถวเนี่ย <laughs> จะสองแถวแล้ว <laughs> ถ้าเราเก่งกว่านี้ก็จะเร็วกว่านี้นะ
ไม่เราจัดของไปด้วยไงเรา
ใช่แต่ทำไปด้วยจัดของไปด้วยมันก็จะ
ไม่ใช่ไม่ยางเขาไม่ได้ว่าจัดของเขาเรียกอะไร
ใช้เวลาหน่อย วันนี้ตัดปาล์มเรียบร้อยแล้วเหรอ
ได้ยังไม่ถึง.